คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ นี่ครับ รถกำลังลง เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยซิว่ามีรถของลูกค้าท่านใด มาลงบ้าง มีรุ่นไหนมาส่งบ้างครับเนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องกราบสวัสดีครับผม อันนี้บริษัทซีว่ามาส่งเองนะฮะ นี่ Lda หรือเปล่า นะ อยู่คันหลังสุดเลย ดูซิเหลือมากี่คัน <laughs> อ๋อ แถวล่างไปลงที่ไหนมาหมดแล้วครับเนี่ย เหลือมาอยู่สี่คัน ดูซิมี ของ ใครมีรุ่นใดมาลงบ้างนะฮะ ยังไม่ได้เอาลงสักคันเลย นี่ vcross นะครับ ที่ใหญ่สุด นะครับ ก็มาลงด้วย สีเทาลัมโบ เกรด M นะครับ สีเนี้ยเป็นอะไรที่คุณผู้ชมเนี่ย ถามบ่อยมากว่า ตัว ZP อ่ะมีสีนี้ไหม ใน vcross เกรดตัว M คือต้องบอกว่า ไม่มีนะครับ มีเฉพาะเกรดตัว M เท่านั้น ZP ไม่มี นะครับ ฉะนั้นท่านใดอยากได้สีนี้ก็คงจะต้องเป็นตัว M แล้วแหละนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่เกี่ยงเรื่องสีแล้วอยากใช้เกียร์ธรรมดาก็ ZP ได้ นะครับ สวยๆเลย ผมว่าสีเทาแลมโบอ่ะ ถ้าเป็นตัวสูงนะ แล้วใส่ชุดแต่งตัดสีแบบนี้สวย นะครับ ดูสวยดูดุดันมาก นะ ความรู้สึกส่วนตัว นะครับ นี่ คันที่สองครับคุณผู้ชม ถ้ามองอย่างนี้พอจะรู้ไหมว่าเป็นเกรดตัวอะไรอ่ะผมให้ทาย ให้เวลา ห้า วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัวอะไรฮะ ตัว ZP นะครับ คุณผู้ชมแบบ เอ้า ล้อแม็กมันตัว M นี่เซลต้น ดูที่เซ็นเซอร์เลยฮะ ถ้ากันชนหน้านะฮะ ไม่มีเซ็นเซอร์แบบนี้นะฮะ แล้วเป็นล้อแบบนี้นะครับ ZP อย่างแน่นอน นะครับ นี่ สวยๆนะฮะ ในสไตล์ของ Highlander นะ ไม่มีชุดแต่ง นะครับ แต่ว่าเป็นตัวยกสูงสไตล์สวยๆนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งคันครับ อ่ะ คันนี้เป็นเกรดอะไรครับ คุณผู้ชมถ้าเมื่อกี้นะฮะ ได้ฟังที่ผมยกตัวอย่างน่าจะเดาออก vcross ที่ใส่ชุดแต่งแบบนี้จะมีอยู่สองเกรด ZP กับ M นะครับ แต่ถ้าไม่มีเซ็นเซอร์ฟันธงไปเลยครับ ZP นะครับ สีขาวมุกนะฮะสำหรับคันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ คันที่สี่ ตัวอะไรครับ สี่ประตู Highlander สีบรอนซ์เงินหรือเงินโบฮีเมียน เกรดตัว Lda ครับผม นี่นะครับ สวยๆ อีกหนึ่งสีนะครับ ต้องบอกว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่แบบว่าเรียกได้ว่าสีเรียกทรัพย์นะ ด้วยชื่อที่เป็นมงคลคือบรอนซ์เงินนะ แล้วก็เป็นสีที่อมตะอย่างหนึ่งก็คือว่าจะบอกว่าเก่าไปก็ดูไม่เก่าเท่าไหร่ เพราะว่าสีมองแล้วไม่ค่อยเป็นรอยนะครับ เตรียมมาลดลงแล้วฮะ วันนี้พี่เขาก็มาคนเดียว ไปลงที่ไหนมาแล้วครับพี่โคราชเหรอครับ อ๋อ ลงโคราชมาแล้วนะ ก็เหลือมาถึงเราสี่คัน สะพานเหล็ก ดีเลยครับ มาต้องบอกว่ามาทันจังหวะเวลาพอดี เพราะว่าตอนนี้รถที่จอดอยู่บนโชว์รูมนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ขายออกไปใกล้จะหมดแล้ว เหลืออยู่ สามสี่ คันให้ชมนะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเข้ามาเพิ่มอีก สี่ ลำนะฮะ แล้วก็มีตัวอย่างทั้ง Lda ทั้ง ZP ทั้ง vcross โอ้ นะ ตัวใหญ่ๆ รุ่นท็อปๆมาหลายคันสวยดีนะครับ แต่ละคันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่เขาปลดล็อกเชือกอะ <laughs> รถแบบโยกเลยนะ เหมือนแบบพอเวลาใช้เชือกดึงแล้วแบบรถมันยุบลงมาเยอะมาก ดูนะ เดี๋ยวดูนะ จังหวะเขาคลาย เห็นไหม รถคลายออกเลยอะยุบลงไปเกือบหนึ่งนิ้ว เมืองนอกเรามีเหมือนใน Fast the Furious ไหมแบบว่า อ่า วิ่งประกบรถเทรลเลอร์ แล้วก็ขโมยรถใหม่ลงไปซิ่งกันอะไรประมาณนี้ <laughs> นะ ไม่น่าจะมีนะ อันนั้นในหนัง <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูตอนพี่เขาคลายนะฮะ ดู โยกตามแบบไอ้นี่เลยอะ เพราะว่าเขาเกาะไว้ที่ตัวแชสซี แสดงว่าเขาก็ดึงไว้แรงพอสมควรนะฮะก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ถ้ามาคนเดียว ถ้ามาสองคนก็จะไวหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ มาถึงแล้วเราก็รอได้นะฮะ ขอเพียงแค่ว่ามาส่งให้ก็พอ นี่มี vcross ตอนเดียวจอดอยู่นะครับเผื่อใครอยากมาดูว่า vcross ตอนเดียวรูปทรงหน้าตาความสูงเป็นไงมีจอดโชว์อยู่พอดีนะฮะเข้ามาดูได้เลย นี่ สวยๆครับคุณผู้ชม ล้อสีดำนะครับในสไตล์ vcross อุ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรมันดังอะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็จะมีสี่คันนี้ละกันประมาณนี้ละกันเนาะที่มาลงเผื่อท่านใดอยากเข้ามาดูรถก็เข้ามาดูที่โชว์รูมได้ละกันเดี๋ยวเซลต้นขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยละกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ